อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็นี่แหละ บริเวณริมบึงแก่นนครค่ะเราก็มาชมนะคะ มาชมพระอาทิตย์นะคะที่กำลังจะ ส่องแสงนะคะในด้านนู้นค่ะเป็นทิศตะวันออกนะคะพระอาทิตย์กำลังจะ ขึ้นค่ะ เช้านี้อากาศดีดีค่ะทุกคนอากาศดีแล้วก็อากาศสดชื่นท้องฟ้าสวยงามเป็นสีฟ้า มีก้อนเมฆนะคะเหมือนปุยนุ่นเลยค่ะทุกคน ค่ะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะส่องแสงระเรื่อนะคะค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆค่ะ เสียงออกกำลังกายนะคะด้านนู้นก็จะเป็นสวนสุขภาพค่ะ โดยล้อมรอบเนี่ยก็จะเป็นแบบ เป็นแลนด์มาร์คค่ะทุกคนเป็นแลนด์มาร์คนะคะเพื่อที่จะ ให้หลายๆท่านนะที่แบบรักสุขภาพค่ะมาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น เส้นทางที่แบบว่าสามารถเดินได้นะคะเพื่อที่จะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้ แล้วก็เดินไปจับจ่ายใช้สอยเนาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะทุกคนก็จะแบบเดินไปตลาดแล้วก็ ซื้ออุ๊ยปลาค่ะทุกคนปลา คือเป็นทัศนียภาพที่แบบว่าสวยนะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่า สบายสบายนะคะถ้าท่านไหนที่แบบว่า มีเวลานะคะมีเวลามีโอกาสนะคะก็ อย่าลืมนะคะหาสถานที่ที่แบบว่า ให้ตัวเองนะได้พักผ่อนนะคะได้ผ่อนคลายค่ะทุกคน นี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าสวยนะ คือสวยมากๆค่ะทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ คือมองสิ่งที่สวยนะแล้วก็อากาศดีนะคะก็จะทำให้เราแบบ สุขภาพดีนะคะสุขภาพจิตดีนะคะทุกคนคะ สุขภาพดีไม่มีขายค่ะถ้าอยากได้เนาะต้อง ออกกำลังกายเองค่ะทุกคน นี่ก็ทั้งต้นไม้เนาะแล้วก็อากาศท้องฟ้าสวยสดใสมากๆค่ะ ด้านนู้นค่ะเราอยู่ด้านนู้นค่ะทุกคนอุ๊ยท้องฟ้าสวยจริงๆนะวันเนี้ยท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแบบไม่ต้องแบบ เออเดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเนาะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ให้หลายๆท่านได้ชมทัศนียภาพที่แบบว่า อากาศดีนะคะอากาศสดชื่นค่ะทุกคน สดชื่นแจ่มใสค่ะวันนี้เอาบรรยากาศที่สวยๆนะคะมาฝาก ให้ เพื่อนค่ะเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ บางท่านก็ไม่มีเวลานะคะในส่วนของการที่แบบว่าเราแบบใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะคะทุกคนอยู่ในแบบอยู่ในเมืองเนาะอันเนี้ยก็จริงๆแล้วอะถ้าโซนในเมืองจริงๆเนาะถ้าอยู่เมืองกรุงนะ ไม่มีโอกาสหรอกค่ะทุกคนที่จะได้สูดอากาศที่แบบบริสุทธิ์เช่นนี้ค่ะ และนี่ก็ ริมบึงแก่นนครนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะทุกคนค่ะ เอามาฝากค่ะ เอาบรรยากาศที่สวยงามนะคะ มาฝากให้เพื่อนๆค่ะ ทัศนียภาพค่ะที่สวยงามเช่นนี้นะคะ อากาศดีมากค่ะวันนี้นะคะ ก้อนเมฆค่อนข้างที่จะก็มีค่ะสว่างช่วงเช้านะ แต่ช่วงบ่ายมาเราก็ไม่รู้ว่าจะมีฝนตกไหมพายุเข้าไหมช่วงนี้ก็น่าจะมีพายุนะคะ เพราะว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ โอ้ยอากาศดีมากค่ะทุกคนอากาศสดชื่นค่ะ สดชื่นจริงๆค่ะ คือเราเห็นสวยๆแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ค่อยจะอยากไปไหนเลยนะ ด้านโน้นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ 6 นาฬิกาค่ะทุกคน 6 นาฬิกา 20 นาทีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็พอดีเช้านี้ค่ะ เราก็ออกมาปฏิบัติเนาะภารกิจนะคะเหมือนเดิมค่ะ ใส่บาตรเช้าเหมือนเดิมค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะมาชมดอกนี่เลยค่ะ ดอกเข็มค่ะ สีชมพูค่ะ สวยๆนะคะ นี่คือ ดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มสีชมพูคือสวยมากนะคะ ดอกเล็กๆนะคะทุกคน เก็บไว้เก็บภาพสวยๆไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ด้านในก็จะเป็นสวนราชพฤกษ์นะคะ ก็จะมีแบบต้นดอกคูณค่ะ เป็นจำนวนมากช่วงนี้นะคะ แล้วเพื่อนก็ปลูกนะต้นสักนะคะ เป็นไม้ใหญ่นะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ ไว้รอบๆนะคะ เพื่อพื้นที่จะได้แบบมีต้นไม้เยอะๆนะคะ ก็ทุกอย่างนะคะ ถ้าเรามองว่าสวยนะคะ ทุกคนก็สวยหมดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ ริมบึงแก่นนครนะคะ ก็ยังคงสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะช่วงวันเวลาไหนๆนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้านะคะ หรือว่าจะเป็นช่วงสายๆนะคะ ช่วงบ่าย ช่วงค่ำค่ะโอ้ยชมปลานะคะ ทุกคนดูปลาเด้อแล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าริมบึงในบึงของเราเนี่ยมีปลาเยอะมากนะคะ มีปลานะคะ ปลาเยอะค่ะทุกคนปลาตัวโตด้วยนะคะค่ะก็นี่แหละค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มอบความสุขความสวยงามนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ทุกคนกันนะคะ ขอให้มีความสุขความโชคดีนะคะ ประกอบภารกิจต่างๆ ก็ขอให้มีความสำเร็จค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ